โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับน้าเทิงนะครับทริปนี้เรามาลอง หมายบ่อดินครับผมเป็นบ่อล้างนะครับลึกมากนะครับผมนะ อยู่กลางป่าเลยนะครับเนี่ย สภาพหมายนะ รับรอง น้ำ จากแหล่งอื่นเข้ามายากมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวต้องมาลองติดตามดูนะฮะทริปนี้ก็ ใช้ นี่เลย ได้ละ ใช้แล้วติดใจเลยอะวันนั้นนี่ครับ Riproy พอลลี่ครับผมนะ กับเบ็ด เบอร์ 2O นะครับแถมมาในกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวให้ดูเลย นี่ครับ โอเคสายหน้าผม20 ปอนด์นะครับผมนะ สายหน้า20 ปอนด์ โอเค ซ่อนโคมให้เรียบร้อย ก็จะได้แบบนี้เลยครับ Riproy พอลลี่ครับ โอเครีวิวอุปกรณ์บ้างนะ ก็เป็นคัน อูคูมาเรนโบว์นะครับ 10-20 นะครับ6 ฟุต 6นะรอกเป็นของแบรนด์คิงนะครับ แบรนด์จากเมืองจีน นะฮะ โอ้โหเล็กมาก เดี๋ยวลองดู ส่งทางไหนก่อนทางนี้แล้วกันครับ โอ้ตีไกลมากโอ้โห แต่ตกไม่ตรงเป้าเลย เอาไหม เนี่ยประมาณนี้ครับ action ดู นะฮะ กอมาก็จะ ประมาณนี้วันนี้เสียงนะเธอแหบหน่อยนะ เป็นหวัดครับ นะครับประมาณนี้ครับผม โอ้โห มีไหมมีไหม ประมาณเนี้ย โอเค อุ้ย กัด อยู่หูตุย ตัวแรกมาแล้วโอ้โห เฮ้ย ตีไม่กี่ไม้โดนเลยครับผมนะ นี่ฮะไซส์ใหญ่ด้วย โอ้โห โอ้พอลลี่ของผมกระเด็นหายไปเรียบร้อย เมื่อกี้ยังอยู่นะ โอ้โห ท่านผู้ชม นี่ครับ ไม้สองกัดเลยฮะนี่ฮะ โอ้โห ไม้สามหรือเปล่าไม้แรกมันตกไม่ตรงเป้านะครับ เรียบร้อยบ่อดินมีตัวครับผมไซส์อ้วนเลยฮะ ว้าว รอดเลยนะเธอ โอเคเดี๋ยวมาดูต่อครับผมเดี๋ยวหาเหยื่อก่อนไม่รู้เตรียมมากี่ตัวเนี่ย ไซส์สวยเลย กระเด็น นี่เหรอ โอ้โห ติดเลย ว้าว ใสสวยเลยนี่ Riproy ครับผมพอลลี่กระเด็นหายไปเลย อุ้ยกัด กัดไม่โดน กัดแรงเกินอ่ะ ไม่เอาละ โอ้ กัดกระชากครับผม โอ้ ส่งไม่ทันครับผมโอ้โห โอ้ยกัด สายวิ่งอยู่ครับผม โอ้โหเกือบ เอ้ยหลุดไปเลย โอ้โหไม่มั่นใจครับผม หลุด เฮ้ย โอ้โหแน่นมือด้วย โอ้โห เกือบกัดอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ อุ้ยกัดครับผม โอ้โหอยู่ โอ้โห โอ้โห ใสสวยเลย นี่ฮะ โอ้โห ดำปึ๊ดเลยเนี่ย ตัวที่3ว้าว เรียบร้อย